มาละจ้า มาดูว่าเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ นั่งได้อย่างมา เห็นไหมคะ คิดอยากกินส้มไหมพี่น้อง มาเลย เรามากันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็มาเปิดน้ำใส่นะคะ ล้างก่อนละพี่น้อง เปิดน้ำล้างนะคะ ใบมันนี่ตอนแรกก็อยากอยากเอาออกอยู่ด้วยแต่ก็โอ้เพื่อความสวยงาม จะเอาไว้ก่อนนั้นนะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะ มันมีอย่างนะพี่น้อง เอาใบมันออก เพื่อความสวยงามนะจ๊ะนะจ๊ะล้างแล้วพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละจ้ามะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้คือส้มส้มคักได้นี่ ขาวๆนี่ อันนี้ผสมปันไดนี่ แต่อยากให้นำเหนือก็คือใบมัน อยากให้เห็นเป็นใบมันจะแข็งๆมีหนามนำด้วยพี่น้อง ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ในส่วนของน้ำจิ้ม ผงเอลซ่า พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลละพี่น้อง สูตรน้ำปลาก็จัดไป สูตรปลาแดกของแม่อีพิมเหมือนเดิม นี่ค่ะ อุปกรณ์ มา มากินส้มกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ มื้อนี้วันว่างวันหยุดละพี่น้อง มาหากินส้ม มันหมดละ น้ำม่วงน่ะ แต่มี แม่ฮักแม่เสี่ยวเอามาฝาก มะม่วงหาวมะนาวโห่ พอได้กินนะพี่น้องหน่วยน้อยๆ ส้มพิลีนขนาดได้นี่ เออ เอานี่ออกก่อน เดี๋ยวเรามาจะพาให้เบิ่งว่าทางในเป็นจั่งใดเด้อ มีอย่างเด้พี่น้อง ล้างดีๆ เม็ด เม็ดนาง บางคนก็แกะออก บางคนก็บ่แกะ เจ๊อ๋อยแล้วแต่ฝาด บางคนก็ไปแช่อิ่มนะ แช่อิ่มก็อร่อย ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ต้มให้เดือด แล้วก็ทิ้งไว้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็แกะ เม็ดออก แล้วก็ไปแช่ในน้ำปูนใสทิ้งไว้ สองสามชั่วโมง แล้วก็เอาขึ้น แล้วก็ไปใส่ในขวดโหล นี่ใส่ในขวดโหล แล้วก็เอาน้ำ น้ำที่เราต้ม เทลงไป น้ำลายไหล ในส่วนของ น้ำพริกหรือแจ่วนะคะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้เป็น เป็นไงคะ ถ้วยกาแฟ เออ ขวดกาแฟแยกน้ำ ด้วยความชื่นชอบกาแฟ ก็สิซื้อแล้วก็ล้างแล้วเอามาใส่ น้ำตาลทราย จักหน่อย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วจ้า บ่แม่นน้ำตาลเด้นี่ผงเอลซ่า ผงนัว ผงเอลซ่า มะพริก พริกป่น นี่นะคะ สูตรน้ำปลา อาจจะปรุงให้เบิ่งสดๆนะ แล้วก็ที่เหลือก็โคเลนะคะ โคเล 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 อันนี้คือสูตรน้ำปลา ซิมเบิ่งก่อน อืม เห็นบ่จ๊ะ เอานี่ออกย้านพี่น้องบ่เห็น นี่คือแจ่ว แจ่วมัน เป็นได อืม อร่อยมาก แซ่บมาก น้ำพริก แจ่ว เฮ็ดครัวคือเก่าล่ะพี่น้อง กินง่ายๆ อันนี้จิ้มนะคะ อืม แซ่บ เดี๋ยวเจ๊อ๋อยอยากกิน สูตรปลาแดก น้ำปลาแดกหยอดลงไปพี่น้อง โคเลเหมือนเดิม โคเล โคเล ผู้ลางคนถาม เจ๊อ๋อยโคเลแปลว่าหยัง โคเลก็คนไงคะ คนคือทำให้มันเข้ากัน บางคนก็ถิ่มลงไปเลยพี่น้อง บ่ต้องตัดอิหยัง แต่เราก็เอาในออกจักหน่อยแหน่เนาะ นี่ เอาในออก นี่ เป็นไดคะ แต่สิลองกินเป็นหน่วยอยู่ ว่าอันระหว่างเอาในออกกับบ่เอาในออกมันเป็นจั่งใด มันว่างล่ะพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็อยากกินบักส้ม เฮ็ดโตคือแม่ม่านนี่ล่ะจ้ะ เอาบัดนี้ล่ะ อันนี้คือเราพอแล้วนะ เราจะลองใส่เป็นหน่วย คำว่าหน่วยก็คือเป็นลูกนี่แหละพี่น้อง นี่คือใบเด้อ อืม เดี๋ยวเด้อสิหาอัน นี่นี่นี่ เป็นพวง มันสิอยู่ลักษณะแบบนี้แหละ เป็นต้น เป็นพุ่ม ใบแข็งแข็ง เห็นบ่จ้ะนี่ นี่คือหนามเนี่ยนี่พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งบ่ดี อื้อ ได้เลือดนี่หนาม เอาลงไป แล้วก็คนนะคะ โคเล โคเล เห็นบ่จ๊ะ โอ้ย เสียจั่งใดให้เห็นเนาะ เบิ่งเด้อ นี่เด้อ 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 พยายามใส่อัน ก็ตักนะคะ คิดถึงนะคะน้องทราย อืม อันผ้าคือเอาไหนออก พอดีคำ อันนี้เป็นลูกเลยนะ อืม แซ่บคือกันพี่น้อง คุณน่ะ คุณน่ะ อืม หรือสิให้เฮ็ดอันแช่อิ่มให้เบิ่งนำ แต่ว่าคาดว่าสิบ่พอดอก อันนี้คือสิกินส้มจนหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู กลับกล้องให้ดูนะ
เป็นหน่วยเป็นหน่วย ใส่ลงไปในแจ่ว ใส่ลงไปในแจ่ว เราเลือกหน่วยขาวๆแบบนี้นี่ เปรี้ยวบ่คัก แล้วเราก็มาคูเลนะคะ ใครเห็นน่ะนะ อยากอ้างเนาะ คนมันมักอ้าง อันบางลางคนก็สิว่ายายเจ้าคือเฮ็ดอันน้อยแท้ อันบ่ต้องห่วงเด้อจ้ะ อุปกรณ์ในการทำแจ่ว เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ บ่อึด ภายในสองวินาทีนี่ล่ะ เราสามารถเฮ็ด บุ๊บบับบุ๊บบับได้เลย <laughs> ขาตั้งกล้องสู้ชีวิต <laughs> นี่ล่ะจ้า มาพี่น้องมากินส้มนำกัน อื้อหือ แซ่บ
คนขี้อ้าง ย้านบ่เห็น ย้านบ่คัก นัวมาก อร่อย เดี๋ยววันไหนว่างๆได้เงาะงามๆมาสิควานให้เบิ่งเด้อ ผู้ลางคนบอกว่า เจ๊เจ๊สอนควานเงาะแหน่ ก็เลยว่าเอ้าเงาะก็คืออั่นมะปรางนั่นล่ะ มันว่าบ่บ่คือกันบ่คันคือกัน ฝากแหน่เด้อเจ๊ว่าซั้น เออสิเฮ็ดให้เลาเบิ่งอยู่ แฟนคลับ เอฟ ซี อื้อหือ อืม กรอบมาก มีแต่หน่วยตึงๆ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคน
อืม อันนี้ผ่าในออกแล้ว เดี๋ยวจอยสิปล่อยให้เราแก่จัดๆก่อน สิเพาะไว้ เอาไปปลูกสวน แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง อร่อย อืม น้ำลายแตก มันเป็นหนามันเด้อช่วงนี้ ยามมะม่วงหมดแล้ว ก็จะกินอันนี้แทน เดี๋ยวสักหน่อยก็จะกินทุเรียน กินเงาะ <coughs> มือเป็นยังไงคะ <coughs> เปรี้ยว กินอ่าง เป็นไดเป็นไดขั้นตอน ยั่วยั่วจ้า <coughs> เฮ็ดให้คนน้ำลายแตกนำซื่อๆนี่ล่ะ มักอ้างเด้ ก็จะโคลีนะคะ <coughs> เห็นซ้อนอันนี้เราคิดฮอดสมัยเด็กน้อย ยายเฒ่าบอกไปเอาบ่วงมาดู ไปเอาบ่วง บ่วงอิหยังน้อบัดนี้เนาะ บ่วงหรือกันจอง คันจองบ่เขาเอิ้น อืม ยั่วๆจ้า กวนซื่อๆนี่ล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ด้วยนะคะ ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ จุ๊บ